สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ สีแดงคือสวยมากดู แต่ว่าต้นนี้ออกดอกแค่ไม่เยอะนะคะ เพิ่งจะมาเห็นนะคะ นี่ค่ะปลูกในกระถางนะคะ ชวนชมค่ะดอกสีแดงดูสิทุกคน คือสวยมากดู สวยมากค่ะทุกคนดู ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ชวนชมค่ะ น่าปลูกนะคะ นี่เดี๋ยวมีอันนี้ด้วย นี่ไง ส่วนนี้ยังไม่บานนะคะ อันนี้ก็บานแล้ว แต่อันนี้ยังไม่บานนะ แต่ว่าดอกก็ดูเหี่ยวแล้วอะทุกคน เนี่ย ดูสิ โอ้ย ดูนางเหี่ยวแล้ว นางร่วงแล้วนะคะ นี่ทุกคนดู นางร่วงแล้ว แต่เพิ่งมาเจอ นางร่วงแล้วดูเยอะมากเหมือนคล้ายๆดอกกุหลาบเลยหลายกีบมากเลยทุกคน ดูสิ ร่วงแล้ว ร่วงแล้วทุกคนร่วงแล้วสวยมาก โอ้ย เรามาช้าเกินไป นะคะ นี่ดู คือสวยมาก สำหรับคนที่ชื่นชอบดอกชวนชมนะคะ ดูสิ ดอกใหญ่มาก สวยมาก ต้นก็น่าจะเก่าแก่หลายปีแล้วนะคะ เหมือนดอกกุหลาบเลยเพื่อนๆ เวลาแก่ทำไมกลายเป็นสีม่วงเนาะ ดู เวลาแก่กลายเป็นสีม่วง สวยมาก อันนี้ก็น่าจะตามๆกันไปแล้วนะคะ น่าจะตามๆกันไปดูสิเนี่ย เนี่ยทุกคนดู ทำไมเขาเป็นสีม่วงอะ เนี่ย สวยมาก สวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเหี่ยวแล้วเหรอ หรือว่าไง เข้ามาชมนะคะ ไม้ประดับไม้มงคลค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสีชมพู นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พามาชมดอกไม้สวยๆค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ